สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำการเทรด Bitcoin นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ แอปที่ใช้นะครับ ตอนนี้ก็คือใช้แอป Bitkub นะครับ ซึ่งจะเป็น Exchange ในประเทศไทยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ เดี๋ยวก็ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ เว็บเขาปิดรับสมัครอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดรับสมัครวันไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ มาดูกันก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ว่าเราเริ่มกันยังไงดี ในหน้านี้นะครับก็จะมีเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้า เมนูต่างๆนะครับ ฝากเงินถอนเงินซื้อขายนะครับ ชวนเพื่อนข่าวสารรางวัลอะไรต่างๆนะครับ สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ จะเป็นหน้าของ Popular Popular นี่ก็คือ จำนวนเหรียญ และก็ปริมาณ ที่มีคนซื้อขายเยอะสุด ในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูตอนนี้ เหรียญที่คน ถืออยู่เยอะสุดเลยก็คือเจ้า BNB นะครับ อยู่ที่ 884 ล้าน นะครับ โดยมีอยู่จำนวน 100K นะครับจำนวนเหรียญนะครับ รองลงมาก็เป็น Bitcoin นะครับ เป็น USDT Ethereum ADA นะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญที่ Popular ตอนนี้นะครับ ถ้าแนะนำให้เล่นนะครับ ก็แนะนำให้เล่นเหรียญพวกที่มีปริมาณเยอะพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น top ก็คือเหรียญที่ขึ้นมา เปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เขาจะเป็น KSM นะครับที่ขึ้นมา 19% นะครับ อันนี้วัดในรอบ 24 ชั่วโมงนะครับรองลงมาก็เป็นเหรียญ BNB EVX นะครับ นี่คือ top ขึ้นนะครับ ส่วนมาก็คือ top ลงนะครับพวกนี้ลงรุนแรงในรอบ 24 ชั่วโมงต่อมานะครับ อันนี้นะครับ ต่อไป ในเมนูข้างล่างนะครับ เมนูต่อไปก็คือในเมนู Market เปิดมาปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น list เหรียญนะครับ ที่เรา list ไว้นะครับ เป็นรูปดาว เป็นรูปดาวนี่ก็คือ ที่ผม list ไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ผมสนใจที่ผมเล่นนะครับถ้าเราไม่ได้กดนะครับ มันก็จะขึ้นทุกเหรียญขึ้นมา สังเกตนะครับ มีหลายเหรียญเยอะมากนะครับ ใครสนใจเหรียญไหนนะครับ ก็ต้องไปศึกษานะครับ ว่าเหรียญนั้นมีพื้นฐานอะไรยังไงนะครับ เหมาะสมเล่นยาวเล่นสั้นนะครับ ถ้าใครจะ list เหรียญไหนไว้นะครับ ก็กดรูปดาวด้านหน้านี้นะครับ มันก็จะขึ้นเฉพาะเหรียญที่เราชอบนะครับ แล้วก็กดรูปดาว นะครับ จะมีเมนูรูป ดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนธีมเป็น dark mode หรือว่าเป็นโหมดสว่างนะครับเนี่ยส่วนตัวผมชอบโหมด dark mode นะครับ สบายตาดี โหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมดในการเทรดนะครับในการเทรด พอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเหรียญเทรดตอนนี้ที่ผมเปิดค้างไว้นะ เป็นตัวที่ขึ้นมาแรงเลยนะครับ ตัว KSM นะครับ สมมุติเราอยากจะเทรด Bitcoin นะครับBitcoin เราก็จิ้มไปที่ Bitcoin ได้เลย ราคา Bitcoin ตอนนี้นะครับก็1,600,000นะครับ ประมาณ1,600,000นะครับ เริ่มจากเมนูแรกนะครับ ก็คือเมนูชาร์ตเมนูชาร์ตนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปกราฟมานะครับ กราฟก็จะขึ้นมานะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ย่อราคาได้นะครับ กราฟจะมีตั้งแต่ 1 นาทีนะครับ 1 นาทีก็คือ แท่งเทียน 1 แท่งนะครับ ก็คือ 1 นาทีนะครับ5 นาทีก็คือแท่งเทียน 1 แท่งก็คือ 5 นาทีนะครับ มีไปจนถึงกราฟ day นะครับ ก็คือ เป็นกราฟ แท่งเทียน 1 แท่งก็คือ 1 วันนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำมือใหม่นะครับ อันนี้ผมแนะนำคร่าวๆนะครับ ก็คือให้ดู กราฟใหญ่เป็นหลักก่อนก็คือกราฟ day นะครับ เหมือน Bitcoin เนี่ยกราฟ day ก็คือเป็นทรงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ย่อขึ้นมาแล้วก็ย่อ ตอนนี้ก็เรากำลังกลับขึ้นไปใหม่นะครับ ก็คือกำลังรอ break new high อยู่นะครับ นะครับ พอเราดูกราฟ day เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ดู time frame เล็กลงมานะครับ time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ 30 นาทีนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยสอนละเอียดอีกทีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน้าของเทรดนะครับ หน้าของเทรดนี้นะครับจะแสดงหน้าออเดอร์นะครับออเดอร์สีแดงนะครับออเดอร์สีเขียวออเดอร์สีแดงนี่ก็คือออเดอร์ ฝั่งขายนั่นเองนะครับ ก็คือราคาด้านบนสุดนะครับเป็นราคาขาย ที่เป็นราคาขายถูกที่สุดตอนนี้นะครับ ส่วนออเดอร์ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นราคาซื้อนะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นออเดอร์ที่ต้องการซื้อที่แพงที่สุดอยู่ตอนนี้นะครับ เมื่อราคาเกิด match กันนะครับ ก็จะเกิดการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถกดดูได้ในเมนูตัดไปครับเมนูนี้นะครับ ก็จะแสดงราคาปัจจุบันเลยนะครับ ที่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเมื่อตอน 12 นาที 13 วิที่แล้วนะครับ เกิดการซื้อ นะครับ ตอนนี้ซื้อกันเต็มเลยนะครับ เขียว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 เนี่ยแสดงว่ากำลังขึ้นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เป็นกราฟในนาทีรายวินาทีเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายครับหน้าเมนูออเดอร์นะครับ ก็คือออเดอร์ที่เราเปิดไว้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีออเดอร์อะไรเปิดไว้นะครับ อันนี้วิธีการซื้อขายนะครับสมมุติผมอยากจะซื้อ Bitcoin ตอนนี้ครับผมก็มากด เลื่อนเมนูซื้อขึ้นมานะครับ เลื่อนเมนูซื้อขึ้นมาดูเรา วิเคราะห์กราฟวิเคราะห์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเรา ตัดสินใจว่าจะซื้อนะครับเราก็กด เลื่อนเมนูขึ้นมานะครับ การซื้อเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือซื้อแบบ limit ซื้อแบบ Market แล้วก็แบบ Stop นะครับ เดี๋ยวเราไปทีละตัวกันนะครับ ในการซื้อแบบ limit เนี่ยนะครับ เป็นการตั้งซื้อ เป็นการตั้งออเดอร์ซื้อนะครับ โดยราคาเนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเอง ว่าเราอยากซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ สมมุติผมต้องการจะซื้อ Bitcoin นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ซื้อที่ 10 บาทนะครับ ผมใส่ไป 10 บาทนะครับ ราคา 10 บาท ราคาที่ต้องการซื้อนะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1 6 1,674,850 นะครับ นี่คือราคาล่าสุดปัจจุบันเลยก็คือ ราคาที่มีคนขายตั้งเอาไว้นะครับ คนขายตั้งเอาไว้ที่ 1674850 นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ถูกกว่านี้นะครับ เราก็ไปตั้ง ซื้อตัดหน้าฝั่งสีเขียวนะครับ ก็คือ 1674 001เนี่ยเราก็จะเป็นการ ตั้งออเดอร์ตัดหน้าคนที่ซื้ออยู่ล่าสุดตอนนี้นะครับ กลายเป็นเราซื้อแพงที่สุดเราก็จะเป็นออเดอร์แรกเลยนะครับ แล้วก็เราซื้อ 10 บาทนะครับ เป็นขั้นต่ำ ราคา Bitcoin เท่านี้นะครับจำนวน Bitcoin ที่เราจะได้นะครับก็คือ 0.00000595 BTC นะครับ นี่คือจำนวน Bitcoin ที่เราจะได้ และจากนั้นเราก็กดซื้อออเดอร์เราก็จะ ขึ้นไปอยู่บนสุดนะครับ ต่อมาครับการซื้อแบบต่อไปนะครับ ซื้อแบบ Market นะครับ ซื้อแบบ Market เนี่ยก็คือจะมีช่องให้ใส่ก็เพียงช่องเดียวนะครับ ก็คือช่องเงินนะครับ สมมุติผมซื้อ 10 บาทนะครับ ช่องเงินนี้ 10 บาทนี้นะครับ พอเรากดซื้อปุ๊บ จะเป็นการซื้อราคาที่มีคนขาย ต่ำที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือราคา 1674850 นะครับ เป็นการกดซื้อแบบรวดเร็วนะครับ ถ้าใครแบบใจร้อนอยากซื้อตอนนี้ต้องการตอนนี้ก็คือกดซื้อแบบ Market ได้เลย แต่ก็เสียก็คือจะได้ราคาที่ สูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ราคาที่ต่ำที่สุดของ ตอนนั้นนะครับ ฉะนั้น ต้อง ดูดีๆนะครับว่าเรา ต้องการความรวดเร็วหรือเราใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็กดซื้อแบบ limit ต่อไปครับเป็นการ stop นะครับstop เนี่ยเป็นการซื้อแบบตั้ง stop ล่วงหน้านะครับ สมมติผมต้องการซื้อ 10 บาทนะครับ แล้วคิดว่า ราคา Bitcoin เนี่ย มันจะ ลงไปนะครับ หรือว่ามันจะขึ้นไปก็ได้นะครับ จะลงหรือจะขึ้นก็ได้ ให้เปิด stop ที่ราคา 16745 000 นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เมื่อราคาลงไปถึง 1,674,000 เนี่ยให้เปิดออเดอร์ของเราขึ้นมานะครับออเดอร์ของเราก็จะเด้งขึ้นมาให้เกิดการซื้อขายขึ้น แต่ส่วนใหญ่การซื้อแบบ stop เนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ เพราะว่ามันจะคล้ายกับการซื้อแบบ limit ส่วนใหญ่การซื้อแบบ stop เนี่ยจะนิยมการซื้อขายแบบ stop เนี่ยจะนิยมในการขายมากกว่านะครับ ก็คือขายแบบ stop นะครับ จะเป็นเหมือนการตั้ง stop loss สมมุติว่าผมมีอยู่ 1 Bitcoin นะครับ แล้ว ผมกลัวว่าเหรียญเนี่ยมันจะร่วงลงไปจากราคา1.6 ล้านเนี่ย เหรียญมันจะร่วงลงไปเหลือมูลค่าต่ำนะครับ ผมยอมขาดทุนได้ที่1,500,000 บาท 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วผมก็จะขายในราคา1,500,000 บาท อันนี้ก็คือเป็นการตั้ง stop loss นะครับเผื่อเหรียญราคามันร่วงนะครับ เราจะได้ไม่ขาดทุนเยอะ เราตั้งจุดที่เรายอมรับได้ในการขาดทุนนะครับ ก็คือเมื่อราคา Bitcoin ร่วงไปถึง1,500,000 บาทนะครับออเดอร์ของเราก็จะเปิดขึ้นมา ให้เราขายในราคา1,500,000 บาทจำนวน1 Bitcoin นะครับ นี่ก็คือเป็นการตั้งขายแบบ stop นะครับ จะนิยมใช้ก็คือเป็นการตั้ง stop loss นะครับ เวลา เผื่อเวลาเหรียญราคาลงนะครับ เราจะได้ไม่ขาดทุนเยอะนะครับ ส่วนการขายแบบ limit นะครับ การขายแบบ limit ก็เหมือนการซื้อแบบ limit เลยครับ ก็คือเราตั้งกำหนดเองได้ว่าเราต้องการขาย1 Bitcoin ราคาที่เท่าไหร่นะครับ เราตั้งได้เองเลยนะครับ ส่วนการขายแบบ Market อันนี้นะครับ อันนี้จะเหมือนการซื้อแบบ Market นะครับ ก็คือ ถ้าเราขาย แบบ Market นะครับ เราจะใส่จำนวนเหรียญนะครับ สมมุติเรามี 1 เหรียญเราก็ใส่เป็น 100%นะครับ เรากด 100%ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใส่จำนวนเหรียญก็ได้นะครับ มันก็จะเกิดการขาย1 Bitcoin โดยทันทีนะครับ ถ้าเรากดขาย โดยจะขายให้คนที่ ตั้งราคาเปิดเอาไว้ สูงที่สุดณตอนนั้นนะครับ ซึ่ง การขายแบบ Market เนี่ยจะต้องแบบต้องการขายแบบขายเดี๋ยวนี้ขายรวดเร็วนะครับ ต้องการขายทันทีนะครับ จะทำให้ราคาจะขายได้ราคาถูกกว่า นะครับ ฉะนั้น ก็ควรระวังนะครับ ควรระวังต้องดูว่ามีคนรับซื้อเนี่ย พอกับออเดอร์ที่เราขายหรือไม่ เหมือนตอนนี้ถ้าผมขายไป1 Bitcoin เนี่ย ถ้าดูคนรับซื้อตอนนี้นะครับ มีคนรับซื้อ 1,672,003 บาทเนี่ย แค่ ไม่ถึง Bitcoin ครับ แค่ 0.0007834 เองนะครับ ฉะนั้นถ้าผมกดขายไปเนี่ย ราคาจะไม่ใช่แค่ 1,672,000 ครับ ราคาจะร่วงไปถึง นู่นเลยนะครับ1ล้าน7 1ล้าน6แสนนะครับนู่นนะครับ จนกว่าจะครบ1 Bitcoin ที่เราขายนะครับ ฉะนั้นจะได้ราคาที่ไม่ใช่ราคาเดียวนะครับ จะเป็นหลายราคา นะครับ ต่อไปนะครับ นี่การซื้อขายนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็คือการ เมนูต่อไปครับเป็นเมนู wallet นะครับเมนู wallet เนี่ยก็จะบอก จำนวนเหรียญที่เราถืออยู่นะครับ แล้วก็ ราคาเหรียญณตอนนั้นคิดเป็นจำนวนเงินออกมาจริง ๆ นะครับว่า ถืออยู่กี่เหรียญเป็นมูลค่ากี่บาทณตอนนั้นนะครับก็จะ อัปเดตได้ตลอดนะครับว่า เวลาข้อมูลณตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญราคาเงินของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ราคาเหรียญที่ขึ้นลง หน้าสุดท้ายครับก็เป็นหน้า setting นะครับ ก็จะเป็นพวกบัญชีอะไรต่างๆนะครับ แนะนำนะครับให้เปิดการตรวจสอบสิทธิ์ 2 ขั้นนะครับ หรือ two factor นะครับในภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นการป้องกันบัญชีของเราโดนแฮ็กได้นะครับ จะเป็นการป้องกันที่ดีมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การแนะนำการซื้อขายนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นการ วิธีการรับสมัครนะครับ เดี๋ยวจะเปิดทำคลิปให้อีกทีนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ